ตำบลดู่ใต้ ชุมชนเมืองเก่า ตั้งอยู่กลางลำน้ำสองสาย คือลำน้ำสมุนและลำน้ำน่าน ทุกปีในฤดูน้ำหลากจะพัดพาตะกอนแร่ธาตุอันอุดมสมบูรณ์มายังหมู่บ้าน ทำให้ชุมชนแห่งนี้มีชื่อเสียงด้านเกษตรกรรม ปลูกพืชผักงามตา ข้าวเขียวขจี ปลาบริบูรณ์ ผู้คนมีน้ำใจไมตรี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ หากจะกล่าวว่าเมืองน่านมากับน้ำ ตำบลดู่ใต้ถือเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ช่วยยืนยันเหตุผลนี้ ความผูกพันทั้งวิถีชีวิต อาหารการกิน วัฒนธรรมประเพณี ล้วนไหลมาตามสายน้ำที่เปรียบเสมือนบรรพบุรุษที่คอยดูแลลูกหลานมาแต่ครั้งอดีต ตำบลดู่ใต้แบ่งเขตพื้นที่การปกครองออกเป็น สิบห้า หมู่บ้าน ภายใต้การปกครองของเทศบาลตำบลดู่ใต้ ปัจจุบันชาวบ้านยังคงมีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย และรักษาวัฒนธรรมท้องถิ่นไว้ได้อย่างงดงาม กศน.ตำบลดู่ใต้ สังกัด กศน.อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน สำนักงาน กศน.จังหวัดน่าน ตั้งอยู่บ้านดู่ใต้ หมู่ที่สอง ตำบลดู่ใต้ อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน บริหารงานโดย นายกิติพงษ์กาลัง ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเมืองน่าน ภายใต้วิสัยทัศน์ กศน.อำเภอเมืองน่าน จัด ส่งเสริม สนับสนุน และขยายเครือข่าย การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ให้ประชาชนทุกกลุ่ม เข้าถึงโอกาสการเรียนรู้ที่หลากหลายอย่างทั่วถึง เท่าเทียม ต่อเนื่องตลอดชีวิต เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ มีคุณภาพ พึ่งพาตนเองได้ ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ตามแนวพระราชดำริอย่างยั่งยืน มีนางพัชรพรเขื่อนจักร เป็นครูกศน.ตำบลดู่ใต้ นางสาวหทัยพัฒน์ ฝีปากเพราะครูอาสาสมัครกศน.ทำหน้าที่ขับเคลื่อนนโยบายและการจัดกิจกรรมให้กับกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีคณะกรรมการกศน.ตำบลดู่ใต้ อาสาสมัครกศน.ตำบลดู่ใต้ ตลอดจนหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ทำหน้าที่ส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานของกศน.ตำบล กศน.อำเภอเมืองน่านได้พิจารณาคัดเลือก กศน.ตำบลดู่ใต้ อำเภอเมืองน่าน เป็นกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลการดำเนินงานดังนี้ ด้าน Good Teacher ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ ด้านวิชาการได้บันทึกข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ครบถ้วนตามที่สำนักงานกศน.กำหนด และรายงานข้อมูลพื้นฐานที่เป็นปัจจุบัน จัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบล โดยรวบรวมศึกษาวิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการของชุมชน นำไปสู่การปฏิบัติและรายงานผล จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้โดยการวิเคราะห์ความยากง่ายของเนื้อหา รายวิชา ข้อมูลผู้เรียน เพื่อนำข้อมูลเหล่านี้มาจัดทำเป็นแผนการลงทะเบียนเรียน และจัดทำเป็นปฏิทินการจัดการเรียนรู้ให้กับนักศึกษา กศน.ตำบลดู่ใต้มีจำนวนผู้เรียนเป็นไปตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศน.กำหนด โดยภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักศึกษาลงทะเบียนเรียนทั้งหมดจำนวน สี่สิบเอ็ด คน เข้าสอบปลายภาคจำนวน สามสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดสามเจ็ด มีผู้เข้าสอบระดับชาติด้านการศึกษานอกโรงเรียน เอ็น เน็ต จำนวน สิบ คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดเก้าหนึ่ง มีนักศึกษาคาดว่าจะจบจำนวน สิบสี่ คน จบการศึกษาจำนวน สิบ คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่สาม กศน.ตำบลดู่ใต้ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน ทั้งด้านการพัฒนาอาชีพ การพัฒนาทักษะชีวิต การพัฒนาสังคมและชุมชน และการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมีผลการดำเนินงานสูงกว่าค่าเป้าหมายทุกกิจกรรม และผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม กศน.ตำบลดู่ใต้ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยในหลากหลายรูปแบบ เช่น บ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในกศน.ตำบล และรถโมบายเคลื่อนที่ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกศน.จังหวัดน่าน ในการนำรถโมบายออกบริการประชาชน เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต มีการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย ตั้งแต่การร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินกิจกรรม ร่วมปฏิบัติ ร่วมติดตามและรายงานผล กิจกรรมเด่น ได้แก่ โครงการวิจัย การจัดตั้งศูนย์อ้างอิงและวิจัยฐานข้อมูล ทางภูมิศาสตร์ เศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรม เพื่อการพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยว เชิงสร้างสรรค์ในจังหวัดน่าน ส่งผลให้ตำบลดู่ใต้ได้รับการประเมิน ศักยภาพเพื่อการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ระดับโก ด้านคุณธรรม จริยธรรม ครูกศน.ตำบลดู่ใต้ ปฏิบัติตนตามระเบียบวินัยของพนักงานราชการ ยึดประโยชน์ของทางราชการเป็นสำคัญ มีวินัยในตนเอง โดยการบันทึกลงเวลามาปฏิบัติราชการทุกครั้ง ปฏิบัติตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนร่วมงานและนักศึกษา รักและศรัทธาในวิชาชีพครู ตลอดจนดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดทำสื่อและแผนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน เช่น การนำสื่อรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา อี ที วี มาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ การจัดทำสื่อหนังสือออนไลน์ อีบุ๊ก การนำสมาร์ทโฟนมาใช้ในการจัดการเรียนรู้และจัดหาสื่อหนังสือเรียนต่างๆ ด้าน Good Place Best Check In สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ กศน.ตำบลดู่ใต้ได้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ทั้งภายในและภายนอก ให้สะอาด ร่มรื่น สวยงาม พร้อมสำหรับให้บริการประชาชน ภายนอกจัดให้มี คิว อาร์ Code สื่อหนังสือออนไลน์ต่างๆ และจัดให้มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สำหรับผู้รับบริการสามารถมาใช้บริการได้อย่างสะดวก ภายในจัดให้มีข้อมูลสารสนเทศที่เป็นปัจจุบันและทันสมัย มีมุมส่งเสริมการเรียนรู้ต่างๆ เช่น มุมส่งเสริมประชาธิปไตย มุม ไอ ซี ที มุมส่งเสริมการอ่าน เป็นต้น ตลอดจนจัดหาวัสดุครุภัณฑ์ที่จำเป็นและอำนวยความสะดวกให้กับผู้มาใช้บริการ ด้าน Good Activity กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ กศน.ตำบลดู่ใต้ ได้นำระบบเทคโนโลยีเข้ามาปรับใช้ ในการจัดการเรียนรู้เพื่อเป็นการสร้างและขยายโอกาสในการเรียนรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมาย ให้สามารถใช้งานได้สะดวก รวดเร็ว ตรงตามความต้องการของประชาชนผู้รับบริการ เช่น การจัดการศึกษาออนไลน์ การจัดทำ คิว อาร์ Code สื่อ หนังสือแหล่งเรียนรู้ต่างๆ การทำแบบทดสอบออนไลน์ และการค้าขายออนไลน์ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนวิธีเรียนในรูปแบบเดิมๆ ให้เป็นการเรียนรู้ในรูปแบบใหม่ ที่สะดวกและเข้าถึงได้อย่างรวดเร็ว ทุกที่ ทุกเวลา ก่อให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้และให้ก้าวทันกับยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ด้าน Good Partnership ภาคีเครือข่ายที่ร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ กศน.ตำบลดู่ใต้ จัด ส่งเสริมและสนับสนุน การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการร่วมดำเนินการ จัดและส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เช่น แหล่งเรียนรู้ในชุมชน เทศบาลตำบลดู่ใต้ พัฒนาชุมชน เกษตรตำบล สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กระทรวงสาธารณสุข กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด บ้านหนังสือชุมชน ด้าน Good Innovation มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง กศน.ตำบลดู่ใต้ สร้างนวัตกรรม เพื่อจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบ ห้องเรียนออนไลน์ Classroom ออนไลน์ โดยการเพิ่มเมนู ห้องเรียนออนไลน์ในระบบช่วยเหลือผู้เรียน ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ กศน.ตำบลดู่ใต้ นำมาปรับใช้ให้เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบัน โดยนำรูปแบบของ Google Sites มาปรับและประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ด้วยตนเอง ได้ทุกที่ทุกเวลาโดยไม่จำเป็นต้องมาพบกลุ่ม เป็นการนำเครื่องมือออนไลน์ที่มีอยู่บนระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ให้เกิดเป็นเครือข่ายและเกิดความร่วมมือกันระหว่างผู้เรียนกับครูผู้สอน โดยไม่มีข้อจำกัดเรื่องเวลาและสถานที่ ก่อให้เกิดการเรียนรู้แบบไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งครูผู้สอนสามารถตรวจงานและให้คะแนนได้โดยอัตโนมัติ และทำให้ผู้เรียนสามารถทราบความก้าวหน้าในเรื่องการส่งงานของตนเอง และครูสามารถติดตามผู้เรียนได้ นอกจากนี้เรายังสามารถนำนวัตกรรมห้องเรียนออนไลน์ มาปรับใช้ในด้านการค้าขายออนไลน์ อีคอมเมิร์ซ เพื่อเป็นช่องทางในการจำหน่ายสินค้า และอำนวยความสะดวกให้กับผู้ซื้อและผู้ขายได้อีกด้วย
เจ้านางทองมาใจมุ่งซึ่งเป็นประธานกลุ่มแหนมริมน่าน อ่าได้เริ่มตั้งตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะเจ้า อ่าที่สนับสนุนมาจาก อ่ากศนอำเภอเมืองน่านนะเจ้า ซึ่งก็มีนักเรียนกศนได้ อ่า มาร่วมทำเป็นกลุ่มนะเจ้า จนกระทั่งบัดนี้ก็ได้ ทำมาต่อเนื่องนะเจ้าเพื่อส่งเสริมให้มีการทำ แหนมริมน่านนี่ก็ ทำตามถูกหลักอนามัยนะเจ้าซึ่งได้โอท็อปนะเจ้า ได้โอท็อปแล้วก็ได้ นิยมกันก็เพราะว่าอ่ามันเป็นการถนอมอาหาร โดยที่ใช้ใบตองวัตถุวัตถุดิบของในชุมชนนะเจ้า เช่นตอกใบตอง หมูนี่เราต้องซื้อหมูสดนะเจ้า จากตลาดมาซึ่งหมูจากตลาดก็ผ่านจากปศุสัตว์มานะเจ้า นิยมกันก็คือ การ ใจห่อ อ่าเป็นเป็นพวงนะเจ้า ก็ขอขอบคุณทางกศนที่ได้สนับสนุน อ่าให้กลุ่ม อ่าแหนมริมน่านนี่ได้อยู่ อ่าอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะ นางสาวพวงทองประพฤติค่ะ ตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ ประจำสำนักงานเกษตร อำเภอเมืองจังหวัดน่านค่ะ สำหรับ ในส่วนของสำนักงานเกษตร อำเภอจังหวัดน่านนะคะสำหรับการบูรณาการการทำงานร่วมกันกับครูกศนตำบลดู่ใต้นะคะ ก็จะมีในการ บริการงานด้านวิชาการค่ะ ในส่วนของสำนักงานเกษตรก็จะเป็นงานบริการด้าน วิชาการทางด้านการเกษตรนะคะ จะเป็นในส่วนของการร่วม ถ่ายทอดองค์ความรู้ทางด้านการเกษตรค่ะ ก็จะมี อย่างเช่นโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็จะมีกิจกรรมการทำปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของการ เพาะพันธุ์เมล็ดในส่วนของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ผู้เรียนหรือว่านักเรียนที่ได้เข้าร่วมโครงการนะคะ ก็จะมีการเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ มีการ อย่างเช่น มีการเอาน้ำหมักปุ๋ยหมักไปใช้นะคะ ก็จะทำให้ พืชนะคะก็ได้รับ มีผลผลิตที่ดีนะคะปลอดโรคค่ะ จะเป็นการลดการใช้สารเคมีนะคะ นอกจากนี้นะคะ พืชผักที่ปลูกนะคะก็สามารถนำไปขายเป็นการเพิ่ม และก็สร้างรายได้ให้กับ ชาวบ้านหรือว่านักเรียนที่เข้าร่วมโครงการด้วยค่ะ สำหรับการร่วมงานกับครูแอลนะคะก็ มีความประทับใจในตัวคุณครูนะคะครูจะเป็นคนที่มีความอัธยาศัยดีนะคะมีความเป็นกันเองนะคะแล้วก็คุณครูมีความเสียสละค่ะแล้วก็มีจิตอาสาด้วยนะคะ แล้วก็ ดีใจค่ะดีใจที่ได้ร่วมงานกับครูแอลครูกศนตำบลดู่ใต้นะคะในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณครูแอลด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปิยรัตน์นินนามนะคะดำรงตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนของเทศบาลตำบลดู่ใต้ค่ะ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะ ในส่วนของเทศบาลตำบลดู่ใต้เนี่ย ก็ได้รับการประสานงานในส่วนของการร่วมมือในการพัฒนาชุมชนนะคะ กับทางกศนตำบลดู่ใต้ค่อนข้างจะเยอะนะคะ ในเรื่องของหลายโครงการแล้วก็ในหลายมิติอย่างเช่น ในเรื่องของการพัฒนาผู้สูงอายุนะคะ การส่งเสริมอาชีพของคนในชุมชน แม้กระทั่งเรื่องของการจัดการขยะ แล้วก็เรื่องของการส่งเสริมเด็กและเยาวชน เราก็ได้ร่วมมือกันใน มิติที่ค่อนข้างจะครอบคลุมในเรื่องของการพัฒนา คนแล้วก็พัฒนาชุมชนนะคะ สิ่งที่เราบูรณาการร่วมกับกศนก็คือทางเทศบาลตำบลดู่ใต้เนี่ยจะเขียนโครงการนะคะ เพื่อขอสนับสนุนงบประมาณ หรือว่าบุคลากรหรือว่าวิทยากรนะคะ จากกศนนะคะตำบลดู่ใต้ ซึ่งก็ทางเราเนี่ยจะเป็นคนเตรียมกลุ่มเป้าหมายนะคะ ในส่วนของกศนเองเนี่ยจะสนับสนุนในเรื่องของทรัพยากร วัสดุอุปกรณ์ แล้วก็ในส่วนของวิทยากรที่ให้ความรู้อะค่ะมาโดยตลอดค่ะ ค่ะที่ผ่านมาในส่วนของดู่ใต้เนี่ยในส่วนของตัวพี่เองนะคะ ก็ได้ทำงานร่วมกับครูแอ๋วนะคะ ซึ่งซึ่งเป็นครูกศนประจำตำบลดู่ใต้ของเรามาโดยตลอดทั้งโครงการไทยนิยมยั่งยืนนะคะ โครงการสานตะกร้าผู้สูงอายุ หรือว่าโครงการที่ดู่ใต้ขอให้ครูแอ๋วเนี่ยออกมาจัดบูธหรือว่าออกมาแสดง นิทรรศการต่างๆ ก็ได้รับความร่วมมือมาโดยตลอดและที่สำคัญก็คือประสานไปทุกครั้งก็ไม่เคยผิดหวังค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ภารกิจต่างๆ ที่ได้รับมอบหมาย ประสบผลสำเร็จได้ด้วยการได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหาร ได้รับความร่วมมือจากบุคลากรกศน.อำเภอเมืองน่าน นักศึกษากศน.ตำบลดู่ใต้ และภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน กศน.ตำบลดู่ใต้ ขอขอบพระคุณทุกท่าน มาณโอกาสนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ